ลินอีกต่างหาก
โถเชี่ยโรคจิต
ก็แค่คลิปน่ะ ไปเอามันมา เรื่องจะได้จบจบ
ฉันอุตส่าห์ลดโทษให้แกแล้วนะ ฉันขอแค่คลิปหรือนายจะให้ฉันเอาผู้ทหารเข้ามารุมลงแขกแก
คนไทยโลกสวย แล้วจ่าแบล็กคิดยังไงกับคลิปนี้ผมว่ามันลงที่คุณเต็มๆเลยนะ เออ นั่งดีกว่า ไม่ถงไม่ถามเรื่องความสมัครใจกูสักคำ ผมว่ามันก็เหมาะกับคุณดีนะ คุณน่าจะเป็นเคะมากกว่า ไอสัตว์กูไม่ใช่เคะกูเป็นเมะมึงเข้าใจไหมเออ มันก็จริงของนายนะ แต่ว่าการรบนี่มันต้องมีทั้งรุกทั้งรับแซ่การอัดตูดเกี่ยวเหี้ยอะไรกับการรบวะมึงฟังกูนะ ตอนนี้ Xcrosz Cast Gaming ได้เผยแพร่คลิปนี้ออกสู่สายตาสาธารณชนแล้ว เอาหน้าใจเย็นๆไว้ก่อน ฮัลโหลครับ ฮะ อะไรนะ คลิปที่มันโดนอัดตูดมีจริงๆเหรอ ฮะ โอเคครับ โรงแรมเลยครับ มาลูด โอเคครับ แค่นี้ครับ ชิบหายแล้ว อืม เฮ้ย กูว่าเย็นนี้มีคลิปดูแล้วอ่ะ ไม่ต้องทุรนทุรายไปเช่าที่สีลมแล้ว สบายใจได้เพื่อน เฮ้ย สัตว์มันไม่ใช่อย่างที่พวกมึงคิดนะ มันเป็น มันเป็น เออ มันเป็น อ่า เออ มัน มันคือ มัน มันคือคลิป เออ มัน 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 เออ มันคือ มันคือ อ่า กิจกรรมยามว่างครับ